เห็ดก่อครับบัดนี้ โอ้เบิ่งเห็ดก่อดอกนี่ครับ ป้าดดอกนี่ไหม สวัสดีครับผม กลับมาพบพ้อกันอยู่โคกเห็ดครับมื้อนี้ มื้อนี้เฮามาโคกเขาบังเหยตำบลโป่งนกอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิครับมื้อนี้ ดอกแรกเห็ดก่องามๆ มื้อนี้เฮามาก็ตรงกับเช้าวันที่สิบพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ อืมบานแล้วครับ หนึ่งอยู่พี่ อืมเอาได้บ่ครับนะ โอ้ ถ้าอยากผุๆแน่นะครับเนาะบ่เอาดอก เป็นเชื่อซะ พี่ครับดอกพี่งามอยู่ อืม ดอกนี่ น้อยโพดติเห็นบ่ดอกนึงอยู่นี่ตัว อืมบ่เห็นติ บ่มี ครับ สองดอกสำนี่ละ อืม เอาบ่ได้ครับแก่ อืมงามเลยครับ ตอนนี้ก็แจ้งพอดีเลยครับ อรุณสวัสดิ์ครับผม กลับมาพบพ้อกันยามมื้อเช้าครับ มื้อนี้เฮามาก็ตรงกับเช้าวันที่สิบพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ หมายกับยุเขาบางเฮยหมายเก้าหมายเดิมละครับตำบลโป่งนกอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิ <laughs> มาเบิ่งเห็ดรอบเช้าครับ เป็นเห็ดก่อบานๆครับมื้อนี้เนาะได้ดอกบานถ้าส่วนหลายเลยครับนี่ละ เนื่องจากเฮาเว้นไว้หลายมื้อเนาะครับเนาะ จังไดก็ลุ้นไปนำกันครับมื้อนี้ว่าเฮาสิมีความหมานมาฝากพี่น้องหลายซ้ำใดเนาะครับเนาะพุ่นละเฮาก็สิเข้าไปทางไหนพุ่นละเนาะครับย่างไปเรื่อยๆครับไปลุ้นนำกันไปครับ มาเบิ่งเห็ดชุดแรกรอบเช้าครับอู้เห็ดก่อบานคือเก่าล่ะครับ ดอกหนึ่งนอนเองเลงอยู่เลย นะครับผลงานรอบเช้าหอก็ได้ซ้ำนี่แหละครับ อ้อเธอละดอกเธอละบานครับ โอ้เบิ่งเห็ดกอดอกนี่ครับ เห็ดนาขาวครับ ไปเก็บเห็ดนาขาวอีก มาพ้อเห็ดกระด้างครับมึงโอ้เห็ดกระด้าง เป็นเห็ดซุปเหรอเด้อครับเนี่ย เห็ดกระด้างอีกครับ ดอกนึง กำลังซุปได้เลยครับนะ โอ้โหมาหยาบแท้ เห็ดเผิ่งขาลาย เห็ดนาขาวครับ เห็ดนาขาวครับเก็บเห็ดนาขาวก่อน ดอกงามๆอยู่ครับเห็ดหน้าขาว เห็ดตะไคร้ครับ อืมเอาได้บ่ล่ะครับโอ้เอาบ่ได้หรอกครับเป็นเชื้อซะเนาะ ตอนนี้เขามาฮอดห่มใหญ่แล้วครับมาเบิ่งว่ามื้อนี้เขาสิได้จักดอกครับนี่บานหนึ่งเนาะ บานแรกครับ มีพี่น้องเขาสอบถามเรื่องต้นกอเข้ามานะครับเนี่ยต้นกอ นี่นะครับต้นกอลักษณะของต้นกอเบิ่งเอาครับมันอธิบายบ่ถูกดอกอันนี้กับต้นน้อยครับเนี่ยนี่ต้นน้อยเขา นี่กับพุ่มน้อยเขาครับเนี่ยพวกนี้พุ่มน้อยเนาะ นี่ครับใบเขาจะเป็นลักษณะนี้อันนี้เป็นก้อน้อยครับหรือว่าก้อนกล่ะครับเนี่ยนี่เห็ดก้อก็จะออกน้ำจังซี่แหละเนาะมี พี่น้องเขาถามเขามาครับก็เลยทายให้เบิ่งครับนะว่าอยากเบิ่งต้นกอใบกอยามมาเก็บก็สิได้ฮู้ว่าสั้นเพิ่นว่านี่ครับ นี่ล่ะเนาะ ดอกนี้เอาได้บ่โอ้ดอกนี่ เป็นเชื้อซะครับเนี่ย ครับทายให้เบิ่งแล้วเด้อครับ เขาก็สิพาย่างวนหาเบิ่งคักๆเลยเนาะครับเนาะนี่แหละครับโฮมใหญ่ของเขาบริเวณเนี่ยแม่นหมดล่ะครับ ป้าดดอกนี่ไหม คักแน่แท้ อืมดอกนี้เอาเป็นเชือกเอาไว้เป็นเชือกครับ พายางเบิ่งเนาะครับเนาะ บรรยากาศ โอ้ดอกนี้เฮ็ดเชือกครับ <laughs> บ่ได้ดอกเบิ่งแล้ว อืม ยังเลาะเบิ่งน้ำกันไปเรื่อยๆครับ พาเบิ่งบรรยากาศเนาะ ดอกหนึ่ง อืมแบกไม้ขึ้นหมดแล้วเนี่ย อู้ เดี๋ยวหาหยังรอเบิ่งอีกก่อนเนาะครับเนาะ อืมห่มใหญ่ด้วยครับเนี่ยห่มเดียว สูงคือละ ช่วงนี้ยังเก็บเห็ดหน้าขาวอยู่ครับ อืม ดอกน้อยดอกใหญ่ก็มี กำลังออก ดอกใหญ่อีหลีครับเห็ดหน้าขาวห่มเนี่ย เห็ดก่อครับบัดเนี่ย ครับดอกนี้เขาจะเอาไปเป็นเชื้อเนาะเขาจะเอาไปหว่านอยู่พ้นหน่อยเขาครับเนี่ย ดอกเนี่ยเพราะว่าพ้นหน่อยเขาจะได้ออกหลายๆเนาะครับเนาะนี่ มาถึงโพนน้อยแล้วครับ เฮาก็สิย่างเบิ่งเนาะแล้วเฮาก็สิเอาเชื้อเห็ดนะครับ ที่เฮาเอามาเนี่ยเป็นพันธุ์ดอกใหญ่ครับเนี่ย เฮาสิเอามาหว่านหว่านหว่านไว้เนาะครับเนาะ เราก็สิหาเห็ดไปเรื่อย ดอกใหญ่เด้อครับพันธุ์เนี่ย เบิ่ง พันธุ์ดอกใหญ่ เพราะว่าโพนน้อยมันเป็นพันธุ์ดอกน้อยครับ เขาก็เลยสิเอาพันธุ์ใหม่มา ขยายไว้ เพื่อ สิได้เก็บปีหน้าเนาะเพื่อมีดอกใหญ่เอานะครับ พออยู่ดอกนึง ดอกบัวใหญ่ปานใดครับ พันธุ์ อืมเดี๋ยวพออีกดอกนึง นะครับ พันดอกน้อยๆ พันดอกบัวใหญ่ปานใดเนาะ หมดแล้วครับ มาขยายพันธุ์แล้วก็ได้เพิ่มอีกสองดอกเนาะครับเนาะนี่งามอยู่ มาเบิ่งผลงานการเลาะโคกของเฮาสำหรับมื้อนี้ครับ นี่ครับสำหรับมื้อนี้เนาะมื้อนี้ความหมานของเฮาก็เป็นเห็ดก่อ เป็นเห็ดก่อแดงใหญ่ครับเนี่ยครับส่วนหลายเนาะนี่ครับเห็ดก่อแดงใหญ่ก็มีตูมมีบานครับแต่ส่วนมากมื้อนี้ก็อยากเป็นบานหลายเนาะครับเนาะเนื่องจากเฮาเว้นไว้หลายมื้อเติบอยู่ครับเนี่ยเห็ดก่อบานๆงามๆครับเนี่ยแกงข้าวพริกข้าวเกลือนัวดีขนาดครับเนี่ย แล้วก็มาได้เห็ดนาขาวครับเห็ดนาขาวก็เริ่มเกิดนิดๆหน่อยๆแต่ยังเกิดบ่หลายครับเนี่ย มื้อนี้เห็ดเฮาได้ก็มีแต่เห็ดก่อแดงใหญ่กับเห็ดนาขาวนี่แหละเนาะครับเนาะนี่ครับตูมงามๆก็มีอยู่ครับเบิ่ง ตูมแต่ละตูมเนี่ยโอ้สุดยอดเลยครับก็ถือว่าหมานอยู่นะครับเนาะสำหรับช่วงนี้ก็เป็นช่วงปลายฤดูแล้วเขาก็ยังมีความหมานมาฝากพี่น้องเต็มกระตาอยู่ก็ถือว่าหมานอยู่ครับเพราะว่ามื้อนี้มันเต็มกระตาย้อนหยังว่าที่ย้อนมันดอกบานหลายครับมื้อนี้เนาะบานแต่ละบานนี่มีแต่บานใหญ่ๆเนาะตามที่พี่น้องเห็นล่ะครับเอาเป็นว่ามื้อนี้ความหมานของเขาก็เป็นเห็ดก่อแดงใหญ่แล้วก็เป็นเห็ดหน้าขาวนี่แหละครับส่วนเห็ดอื่นๆบ่เห็นเลยเนาะครับเนาะมื้อนี้เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็มีความหมานมาฝากพี่น้องเขาส่ำนี้แหละครับขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ที่คอยเป็นกำลังใจให้ตลอดมา พ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ